สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมถูกใจสายช่างนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาเปลี่ยนสวิตช์ไฟผ่าหมากแต่งนะครับ แล้วก็เป็นดีเลย์แต่งนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นเวฟ แอล อี ดี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพของนะครับ ซื้อมาแล้วนะครับ จะเป็นไฟผ่าหมากแต่งครับ เป็นชุดไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นดีเลย์ปรับความเร็วได้นะครับเพื่อนๆ ก็จะทำการเปลี่ยนนะครับเนี่ยส่วนการทำงานจะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องไปชมหลังจากที่ผมเปลี่ยนเสร็จนะครับเพื่อนๆ ก่อนชมคลิปนี้นะครับ ก็เข้าไปกดติดตามแล้วก็ไปกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาละครับก็ไม่รออะไรนะครับ จัดเลยนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นประแจเบอร์ สิบสี่ นะครับ ขันออกทวนเข็มได้เลยนะครับ ถ้าเป็นอะแดปเตอร์ก็ขันอีกทางนะครับพอดี น่าจะเป็นกระจกที่ซื้อมาใหม่นะครับ ไม่มีอะแดปเตอร์มาให้ก็ขันออกแบบธรรมดานะครับ ปกติออกง่ายเลยครับเนี่ยทั้งสองข้างนะครับ ขันสกรูออกไปเลยนะครับเพื่อนๆ จะมีสกรูอยู่ซ้ายขวานะครับ ทั้งบนและก็ล่างนะครับ น็อตตรงนี้มันจะติดหน่อยนะครับ ก็หาแม่เหล็กมาดูดออกก็ได้นะครับ หรือถ้าใครไม่มีแม่เหล็กก็พยายามเคาะนะครับมันจะหล่นออกมาเอง แล้วก็ระวังมันจะหล่นแห่นะ ก็แนะนำให้ไปจอดบนพื้นคอนกรีตนะครับ เวลาน็อตตกจะได้หาเจอนะครับ ถ้าเป็นพื้นฝุ่นแบบนี้คือตกไปเรียบร้อยนะครับ หาไม่ค่อยเจอหรอก แล้วก็จะมีน็อตตรงนี้อีกนะครับ เนี่ย มันจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ข้างหลังเนี่ย บนล่างซ้ายขวาสี่ตัว แล้วก็น็อตตรงคอรถตรงนี้ก็ถอดออกได้เลยนะครับ จุดนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ สังเกตเวลาถอดสกรูออกมาเลยครับ หน้าตามันจะเหมือนกันนะครับ เบอร์เดียวกันหมดเลยนะครับ ชุดสีข้างบนเนี่ยจะเป็นสกรูดำนะครับ เบอร์เท่ากันหมดเลยนะครับ มันจะมีตรงคอข้างหน้านี้อีกครับ สองตัวทั้งซ้ายขวานะครับเพื่อนๆ ตรงเนี้ย ตรงนี้อีกหนึ่งจุด เห็นไหม จากนั้นก็ข้างนี้อีกนะครับ มันจะเป็นเหมือนกันครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นจุดข้างหน้านะครับ ข้างหน้าตรงกลางครับ จะอยู่ในลึกเลย เนี่ยจะอยู่ที่ที่ผมชี้อะ อยู่ข้างในนู่นจะเป็นเบอร์ใหญ่น้อยนึงก็ เนี่ยเห็นไหมจะเป็นน็อตแฉกใหญ่ ขันตรงนี้ออกด้วยนะครับ ถ้าขันไม่ออกก็ต้องขันให้ออกนะครับ ถ้าขันไม่ออกก็เปิดโคมหัวไม่ได้ครับ เปิดชุดโคมไฟออกไม่ได้ครับ เพราะว่าเราต้องแกะออกให้หมดครับเนี่ย ก็ขันออกไปเลยนะครับ ระวังน็อตตกหายนะครับ เนี่ยมันจะถ้าเราถอดแบบเนี้ยน็อตอะมันจะชอบตกเข้าไปในชุดสีนะ เพราะฉะนั้นผมเอามือดันไว้ก่อน แล้วก็ผมจะใช้แม่เหล็กเนี่ยดูดออกมานะครับ เพราะว่าผมเคยทำตกไปหลายครั้งแล้วนะครับ ตระกูลเวฟอย่างเงี้ย แล้วก็ตกเข้าไปข้างใน ขี้เกียจแหเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ไขควงเล็กๆแหลมๆนะครับ งัดเข้าไปนะครับ วิธีงัดก็สอดเข้าไปลึกๆนะครับ ถ้าเราสอด อยู่ข้างนอกขอบเงี้ย ขอบมันจะเป็นรอยพลาสติกมันจะเป็นรอยนะครับ แหย่เข้าไปลึกๆหน่อยนะครับ มันจะช่วย ให้มีแรงงัดนะครับ แหย่เข้าไปลึกๆ มันจะเป็นเขี้ยวล็อกธรรมดานะครับเนี่ย เห็นไหม ถอดออกง่ายแล้วนะครับเพื่อนๆ หลังจากถอดชุดสีน้ำเงินออกไปแล้วนะครับเนี่ย มันจะมีหลืบอีกนะครับ หลืบข้างในนี่จะมีอยู่สองจุดซ้ายขวานะ ข้างในนี่ต้องเปิดชุดสีออกมาก่อนนะถึงจะเห็นเนี่ย มันจะมีข้างในอีกสองตัวนะครับเนี่ย ต้องแกะออกนะครับ ถ้าไม่แกะออกโคมไฟหน้าหลังแยกออกจากกันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ยังง่ายหน่อยนะครับ ก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับ จากนั้นหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ค่อยๆเขย่าเงี้ยๆงัดๆเงี้ยๆออกมานะครับ เนี่ย ค่อยๆงัด ดูซ้ายดูขวานะครับ ระวังติดขาเบรกนะครับ เบรกมือมันจะงัดหักนะครับ ค่อยๆแกะออกมา จากนั้นเราก็จะเห็นแจ็คต่างๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องปลดออกนะครับ ปลดสายแจ็คอะไรต่างๆออกนะครับ เอายกโคมหน้าทั้งชุดเก็บไปวางไว้ที่อื่นก่อนนะครับ ปลดแจ็คสายไฟออกเลยนะครับ มีมีแค่สองแจ็คนะครับ ปลดออกเลยหนึ่งแจ็ค ต่อไปก็แจ็คที่สอง เนี่ยปลดแล้วก็เอาโคมไปเก็บไว้ที่อื่นก่อนที่ปลอดภัยนะครับ ระวังอย่าทำแตกนะครับ ชุดไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ราคาแพงมาก จากนั้นเราก็จะเห็นรีเลย์ข้างในนะครับเพื่อนๆเห็นไหม รีเลย์สีดำเนี่ย มันจะเป็นเสียบอยู่เสียบอยู่กับพลาสติกนะครับ เป็นลูกยางเสียบอยู่ แล้วก็ ทำยังไงก็ได้เอาไขควงงัดอะไรก็ได้ครับ มันงัดออกง่ายครับ ก็เอารีเลย์ออกมาให้ได้ เมื่อถอดออกมาแล้วรีเลย์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีลูกยางติดอยู่เป็นเงี้ยงครับ ไอ้ลูกยางช่องเล็กๆเนี่ยก็อาจจะไปเสียบกับตัวพลาสติก ข้างในนะครับเนี่ย มันก็จะอยู่อย่างนั้น ถ้าใครขี้เกียจเอาไปเสียบก็หา cable tie นะครับรัดไว้แถวสายไฟ ตรงข้างใต้นี่ก็ได้ครับ ถ้าขี้เกียจเอามือสอดนะ ยิ่งคนมือใหญ่ก็ สอดยากนะครับ ก็เก็บรีเลย์นะครับมาไว้นะครับ อันนี้จะเป็นรีเลย์สีส้มรีเลย์แต่งนะครับ สามารถ ปรับความเร็วได้นะครับ จากนั้นก็แกะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้ ยางเดิมก็แกะออกมาได้นะ มันจะมีเงี้ยงอยู่ ค่อยปลดเงี้ยงออกนะครับ จากนั้นก็เอาลูกยางตัวเก่าครับ มาเกาะตรงขารีเลย์ตัวใหม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ หรือถ้าใครขี้เกียจก็หา cable tie นั่นแหละมัดไว้แถวสายไฟก็ได้นะ เอายังไงก็ได้ให้มันอยู่แน่แหละ แบบนี้ก็ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ ไปเอาปลั๊กรีเลย์มานะครับเนี่ย ปลั๊กที่มันเสียบอยู่กับของเดิม เสียบเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อนๆ เสียบไว้นี้ก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องเก็บงานนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บงานทีหลังนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการเปลี่ยนสวิตช์นะครับเพื่อนๆ สวิตช์ตัวนี้นะครับเนี่ยต้องถอดยังไงเอ่ย เดี๋ยวไปดูกัน ที่สวิตช์นะครับก็จะมีอยู่สามเส้นนะครับ ต้องปลดแจ็คตัวนี้ออกก่อนนะครับเพื่อนๆ ค่อยๆบีบนะครับ บีบบีบให้เขี้ยวมันอ้า จากนั้นมันก็ดึงออกได้นะครับ อย่าสลับตำแหน่งนะครับ เวลาใส่ก็ใส่ให้อยู่ทรงเดิมนะครับ เนี่ยมันจะมีอยู่สามสีนะครับ เรียงกันเนี่ย ใส่ก็ใส่ตำแหน่งเดิมนะครับ อย่าอย่ากลับอย่าพลิกด้านนะ เนี่ยอันนี้จำสีไว้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆถอดมาก็จำสีไว้ อย่าใส่กลับด้านก็แล้วกัน ใช้ไขควงปากแบนเล็กๆนะครับ งัดเขี้ยวนะครับเนี่ย มันจะมีเขี้ยวเกาะขอบอยู่ กดเขี้ยวมันลงนะครับ ถ้าเรากดเขี้ยวมันลงแล้วก็ดันไปนิดหนึ่ง มันก็ เขี้ยวมันก็จะหลุดเห็นไหม มันก็จะขยับไปได้นิดนึง ต่อไปก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันครับเนี่ย มันจะมีเขี้ยวสองฝั่งนะ เอากดลงไปเห็นไหม กดลงไปปุ๊บ มันก็จะเด้งออกมาข้างหน้า มีแค่เขี้ยวนะครับ เนี่ย ตอนนี้ สวิตช์เด้งออกมาข้างนอกแล้ว ดึงออกชุบได้เลยนะครับ นี่นะครับ ความแตกต่างนะครับเนี่ย ระหว่างของเดิมกับของแต่ง ของแต่งจะมีสัญลักษณ์นะครับ เห็นไหม สัญลักษณ์ไฟฉุกเฉิน ใส่ไปเลยนะครับ ใส่แทนของเดิมยัดลงไปเลยนะครับ หัน หันข้างให้ถูกนะครับเนี่ย สัญลักษณ์ซ้ายขวาแล้วก็รูปผ่าหมากอยู่ทางด้านขวานะครับ ใส่ได้ไหมเอ่ย ใส่ได้หรือเปล่าเนาะ ผมคิดว่าน่าจะใส่ไม่ได้นะ ถ้าใส่ไม่ได้ก็ต้องทำการ modify เพิ่มนะครับเพื่อนๆ ในกรณีที่เพื่อนๆยัดแบบนี้มันยัดไม่ลงเลยเห็นไหม ผมคิดว่าผมมันยัดยากนะ เดี๋ยวเราไป modify เพิ่ม ผมคิดว่าของแต่งอ่ะมันอาจจะใหญ่กว่านะครับ หรือไม่เพื่อนๆ ถ้าใส่ได้ก็ไม่ต้องทำแบบนี้นะครับ ผมคิดว่ามันใหญ่ไปผมก็เอากระดาษทรายนะครับ หยาบๆฝนมันหน่อย ฝนมุมมันเนี่ย ฝนตรงมุมนะ ไม่ต้องไปฝนเยอะนะ ฝนตรงมุมมุมขอบขอบข้างล่างอ่ะ เนี่ย ทั้งซ้ายขวาไปเลยนะครับ เพื่อให้มันบางลงนิดนึง หลังจากที่มันบางเสร็จแล้ว มันก็จะยัดลงได้นะครับ เป็นเราฝนให้มันเป็นทรง taper อะ ข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็กอะเห็นไหมเป็นทรง taper ขัดขัดขัดให้ประมาณหนึ่งอะไม่ต้องขัดเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเมื่อกี้ใส่ยากมาก เดี๋ยวนี้ ง่ายไหม ดูทรงว่าจะง่ายขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวขอตัวช่วยก่อน ได้ไหมเอ่ย อ่าได้ง่ายเลยครับ เนี่ยลง ลงง่ายเลย กดเข้าไปดังกรึบนะครับ อ่ากดเข้าไปดังกรึบเลยนะครับ พอดีนะครับเนี่ยถ้าใครยัดยากอ่ะก็หากระดาษทรายมาฝนนะครับ ใส่แจ็คไฟเลี้ยวเข้าที่เดิมครับ สังเกตนะครับ อย่าสลับสีนะ สีอยู่ข้างไหนก็ใส่เหมือนเดิมเห็นไหม ยัดเข้าไปง่ายๆแหละแบบเนี้ยไม่ยาก เอาละครับ จากนั้นเราเปิดกุญแจกันนะครับ เราจะมาเทสกันเลย มาครับมาใช้งานกันเลยครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เห็นไหมเอ่ย เปิดสวิตช์กุญแจเสร็จแล้วครับ จากนั้น เราจะเปิดไฟเลี้ยวแบบปกติก่อนก่อนนะครับ วิธีเปิดไฟเลี้ยวแบบปกติคือยังไง เปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บ เห็นไหม ไฟเลี้ยวซ้ายก็จะออก จากนั้นก็ปิดไฟเลี้ยว ปิดไฟเลี้ยวก็กดลงไปนะครับ กดลงไปเพื่อปิดไฟเลี้ยวจากนั้นก็ดันไปทางขวา ไฟเลี้ยวขวาก็จะออกนะครับ แล้วก็ปิดกดลงไป แล้วเพื่อนๆอยากจะเปิดไฟผ่าหมากเพื่อนๆจะทำยังไงครับทำแบบนี้นะครับ เบิ้ลเลยนะครับ เบิ้ลซ้ายขวานะครับ ไม่ต้องกดตรงกลางนะครับ เบิ้ลซ้ายเบิ้ลขวา เห็นไหมกดซ้ายขวาให้เบิ้ลกัน เบิ้ลกันแล้วก็ไฟผ่าหมากก็จะออกครับ ไม่ต้องไปปิดตรงกลางครับ กดซ้ายแล้วก็ขวาเบิ้ลไปครับป๊อกแป๊กซ้ายขวาไปเลยครับ มันก็จะติดทันที นี่แหละครับ ตรงที่รีเลย์นะครับ จะมีสกรูให้ปรับขันอยู่ครับ มีขันเข้ากับขันออกนะครับ ขันออก ขันออกหรือว่าขันเข้านะครับ ผมจะขันออกให้สุดก็จะเป็นการกระพริบเร็วนะครับเพื่อนๆ ขันออกขันเข้าก็จะเอาเร็วแค่ไหนก็อยู่ที่การปรับนะครับ หลังจากปรับแล้วก็ไปดูครับ เห็นไหมโคตรเร็วเลย อันนี้ผมปรับออกนะขันออกกระพริบโคตรเร็วเลยเห็นไหมข้างหลัง เนี่ยเพื่อนๆอยากได้ช้าได้เร็วก็ไปปรับกันเอาเองนะครับ ตอนนี้เกิดปัญหาคือ ผมจะใส่รีเลย์ไว้กับตำแหน่งเดิมครับ มันใส่ไม่ได้นะครับ มันงัดออกได้ มันใส่ไม่ได้ จากนั้นก็ต้องถอดเรือนไมล์ออกนะครับ ถอดเรือนไมล์ออก มันจะมีน็อตอยู่เรือนไมล์อยู่สามตัว ซ้ายขวาแล้วก็ล่างที่เรือนไมล์สีขาวตัวเนี้ย ถอดน็อตออกได้เลยนะครับ แล้วก็ถอดที่คอรถอีกหนึ่งตัวตรงเนี้ย ต้องแยกออกให้กันเลย เพราะว่ามือมันสอดไม่ได้แล้ว เพราะว่าถ้ามีใครมือเล็กอ่ะมันทำง่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามือผมใหญ่มันสอดไม่ได้แต่ก็แยกชิ้นส่วนออกจากกันครับ เพราะว่าจะไปเอาลูกยางรีเลย์เนี่ยเกาะไว้ที่เดิมให้ได้นะครับ อันนี้คือชุดสีข้างหลังนะครับคอนโซลนะครับ จะเป็นชุดคอนโซลต่อไปก็ต้องถอดเรือนไมล์แล้วนะครับ เรือนไมล์ก็จะมีสามตัวเนี่ยเรือนไมล์ยึดมีแค่สามตัวนะครับก็ต้องถอดน็อตออกนะเพราะว่าเห็นเงี้ยงขาวๆข้างในไหมเนี่ยถ้าใครใส่ได้ก็ใส่นะถ้าผมผมใส่ไม่ได้มือมันใหญ่ครับ ก็ต้องถอดเรือนไมล์ออกนะครับ ก็ทนเอาอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว เนี่ยก็ขันออกไปเลย ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นการแบบทำแบบละเอียดนิดนึงครับ ก็ถ้าใครดูแล้วก็น่าทำตามได้นะครับ แบบคลิปเนี่ยไม่น่าแยกนะครับ ก็พยายามจะเก็บรายละเอียดทุกจุดนะครับ จะไม่ค่อยตัดไปมานะครับ เพื่อผู้ชมจะได้ดูแล้วเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปก็ถอดน็อตข้างขวานะครับ เห็นไหมแล้วก็ข้างใต้เนี่ยขาวๆเห็นไหมจะมีอีกตัวหนึ่ง มีแค่สามตัวครับ ชุดเรือนไมล์ตัวเนี้ย ก็จะเป็นชุดเรือนไมล์ แอล อี ดี ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆ อดทนรอนะครับ ชมคลิปไปเรื่อยๆก็ไม่ต้องไปกอมันเยอะนะครับคลิปอะดูไปแบบดูให้จบอะถ้าคิดว่ามันยาวเกินไปเงี้ยก็แบ่งเวลาดูครับ ดูช่วงชักช่วงเช้าห้านาทีบ่ายห้านาทีเย็นห้านาทีก็ได้นะครับ ก็แบ่งคลิปกันดูไป ตอนนั้นก็แยกแล้วครับ แยกเรือนไม้ออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับ กว่าจะได้นะครับเนี่ย มันไม่แยกนะครับ แต่มันรื้อเยอะเฉยๆนะครับ เนี่ยผมต้องการที่จะเอาเงี้ยงไอ้ตัวเนี้ย มาใส่ที่เดิมเนี่ย ถ้าใครวุ่นวายอ่ะคิดว่าวุ่นวายก็หาเครื่องบรรทายมัดกับสายไฟ แต่อันนี้เจ้าของรถเขาต้องการ ให้เก็บเก็บงานแบบเรียบร้อยครับผมก็จัดได้หมดแหละ จากนั้นก็ประกอบคืนที่เดิมนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆรื้อออกยังไงก็จำไว้ด้วยนะครับ จากนั้นก็ประกอบคืนที่เดิมครับ มีแค่สกรูขันนะครับ ไม่ยากนะครับ ใส่ลูกยางนะครับ เข้าที่เดิมเนี่ย เป็นลูกยางกันน้ำหรือเปล่าเนี่ย ก็ยัดเข้าที่เดิมได้เลย เสียบแจ็คหลอดไฟหน้านะครับ เข้าที่เดิมมีสองแจ็คนะครับ โชคดีนะครับ คลิปนี้ เจ้าของรถช่วยถ่ายคลิปไว้ได้นะครับ ก็ สบายหน่อยนะครับ ได้เก็บรายละเอียดให้ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ปกติก็ถ่ายคนเดียวลำบากหน่อย กว่าผมประกอบจะเสร็จได้ก็เล่นเอาเหงื่อตกเหมือนกันครับ ก็ สกรูเยอะเหมือนกันรุ่นเนี้ย ประกอบเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมต้องเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ เวลาปรับความเร็วอะ พอใจตรงไหนก็เอาตรงนั้นนะครับ จะช้าหรือเร็วผมไม่รู้แหละ เพื่อนๆชอบเร็วแค่ไหนก็เอาตรงนั้นแหละ แล้วก็ประกอบคืนนะครับ ถ้าประกอบคืนไปแล้วไม่พอใจก็ต้องรื้ออีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆรับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ